เขาลอดระเบียบลอดกฎเกณฑ์แต่ยังอาศัยกฎเกณฑ์นะใช่ไหมคุณตั้ม
ครับผมคิดว่าอาจจะไม่รอด
เขาลอดเขาลอดนะ
ลอดลอดช่อง
ลอดช่อง
อ๋อรอดช่อง
ใช่ไหมลอดช่อง
อ่า
นึกว่ารอดนะ
อ่า
คือ การบังคับโทษเหมือนที่คุณเสริมคุณสมบังคับโทษของทักษิณไม่มีนะฮะการกักขังนี่ไม่ใช่การบังคับโทษนะเป็นการควบคุมโทษ
อ่า
แต่คนที่อยู่ในเรือนจำมันมีการบังคับโทษที่ต้องปฏิบัติตามตามกฎของเรือนจำอยู่
ไม่ได้คุณทักษิณไม่ใช่การบังคับโทษ
ใช่ครับ
คุณใช้คำนี้ใช่ไหม
เป็นการควบคุมโทษควบคุมพื้นที่
ควบคุมพื้นที่
กักขังใช่ครับ
อืม
ซึ่งมันก็มีความแตกต่างกันอยู่แล้วระหว่างการอยู่โรงพยาบาลกับการอยู่เรือนจำ
แต่ว่าถ้าโดยบริบทของกฎหมายนี่ที่ผมใช้คำว่าลอดลอดคืออาศัย นะฉลาด แกมอะไรก็แล้วแต่นะ ว่ากันไปนี่เขาอาศัยตรงนี้ใช่ไหม
อืม
ก็ก็ก็มันอาศัยจากช่องที่ผมบอกว่า
ครับ
เป็นช่องที่ไม่ปกติแบบนักโทษทั่วไปกรณีอาการป่วยไงฮะ
อืม
ที่ผมถามผมถาม
ดังนั้นเลยต้องพิสูจน์ทราบเรื่องการของการป่วย
ถูกต้องครับเพราะว่าถามกลับไปว่ากรณีนักโทษคนอื่นอ่าโอเคมีอายุเท่านักโทษชายทักษิณจะได้รับสิทธิพิเศษแบบนี้หรือไม่
อืม อืม
เต็มที่คุณก็ได้ออกไปนอนเรือนพยาบาลเรือนพยาบาลนะยังไม่ใช่โรงพยาบาลราชทัณฑ์นะ
อืม
เรือนเรือนพยาบาล ป่วยหนักในเรือนพยาบาลที่หมอเวรในเรือนพยาบาลรักษาไม่หายดูแลอาการไม่ได้ถึงจะไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์
อืม
ไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์แล้ว อุปกรณ์ทางการแพทย์หรือว่าความเชี่ยวชาญของหมอซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโรงพยาบาลราชทัณฑ์หมอเชี่ยวชาญมากนะ รักษาไม่ได้ถึงจะไปโรงพยาบาลอื่น
คุณนัสเซอร์เคยอยู่ที่ราชทัณฑ์มาก่อน
อ่าฮะอยู่อยู่เรือนจำพิเศษเรือนจำเดียวกับนักโทษชายทักษิณนี่แหละฮะ
ใช่ แล้วก็รู้ดีที่นั่นก็มีทั้งเรือนพยาบาล
ฮะ
มีโรงพยาบาล
โรงพยาบาลราชทัณฑ์
ราชทัณฑ์
อ่าฮะ
เก้าชั้นอะไรก็ว่ากันไปนะ
อ่าฮะ ฮะ
ก็สามารถที่จะดูแลรักษาอาการได้
ก็ผมคิดว่าคนอายุคนอายุเท่านักโทษชายทักษิณนี่นะอยู่ที่เรือนจำพิเศษไม่ต่ำกว่าร้อยสองร้อยคน
อืม
ซึ่งถ้าอย่างนั้นถ้าใช้แบบ กฎระเบียบที่ทางคุณสำราญว่าว่านักโทษชายทักษิณใช้กฎระเบียบ
อ่า
ก็ต้องเอาคนอื่นๆไปรักษาด้วยนะ
ใช่
การที่การที่ราชทัณฑ์บอกว่ามีนักโทษออกมารักษาพยาบาลเป็นหลักพันหรือ ระยะเวลาเกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันมีสามคนเนี่ยมันเป็นตัวพิสูจน์ว่า
อืม
จริงๆแล้วคนที่มันป่วยอาการหนักจริงอ่ะมันไม่ได้มีปริมาณเยอะหรอก
อืมอืม
แม้แต่เรื่องหนึ่งร้อยยี่สิบวันที่รักษาเกินเนี่ยเขาบอกว่ามีแค่สองคนซึ่งเป็นโรคที่เป็นโรคเฉพาะทางด้าน ใช้คำว่าวิกลจริตเท่านั้น อันนี้นี่ก็เป็นสิ่งที่ประชาชนเขาสงสัยไง
แต่ที่กรรมาธิการของคุณสมชายแสวงการสวนะ
ฮะ
ที่บอกมีสามคนนะนะ
ฮะ
สองคนวิกลจริตใช่ไหม
ถูกต้องครับ
อีกคนหนึ่งไม่ทราบอาการ
อ่าก็น่าจะเป็นนักโทษชายทักษิณเพราะว่าอยู่อยู่ใน
อีกอีกคนหนึ่ง
เกินหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
สองคนวิกลจริตอีกคนหนึ่งน่าจะ วิปริต
วิ บางคนบอกว่าวิตกจริตกลัวจะติดคุก
วิตกจริตประมาณนั้น
อ่า
ตกลงคุณพิชิตยืนยันว่าทักษิณ มานี่ร้อยเจ็ดสิบกว่าวันแล้วนี่ใช่ไหม
ฮะ
ไม่เคยติดคุก
ยังไม่เคยติดคุก ยังไม่ได้รับโทษ เรายืนยันว่าคุณทักษิณยังไม่ไม่ได้รับการบังคับโทษรับโทษตามตามประมวลกฎหมายอาญา
เอาแต่เขาได้รับการพักโทษนะ แสดงเขาต้องโทษมาแล้วสิ
ก็มีการตีความอยู่ค่อนข้างหลากหลายของนักกฎหมาย
อืม
บางส่วนก็บอกว่าก็ยังไม่ได้รับโทษเลย อาจจะมีการขอนับโทษใหม่ด้วยซ้ำ เนื่องจาก ช่วงที่มีการออกไปรักษาตัวมันเหมือนเป็นการพักโทษที่ไม่ได้ไม่ได้รับโทษยังไม่นับรวม
อ๋อมีการมีข้อต่อสู้ประเด็นแบบนี้ด้วยนะ
มี มีมีมีข้อต่อสู้ที่ที่ที่มีการตีความเรื่องนี้อยู่พอสมควร หรือการนับโทษต่อเนื่อง
อืม
เนื่องจากคุณเป็นนอนรักษาตัวแบบโดยอ้างว่าเข้าสู่กระบวนการรับโทษแล้วแต่ยังไม่ได้อยู่ในเรือนจำเนี่ยอาจจะอยู่ที่โรงพยาบาลแค่เป็นการพักโทษหายออกมาอาจจะมีการต่อสู้เรื่องของการประเด็นนับโทษต่อเนื่อง นี่ก็เป็นข้อถกเถียงอยู่สองประเด็น
สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน